สวัสดีนักเรียนชั้นป.4 นะคะ วันนี้เราจะอยู่กันในแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่ 31 นะคะ ในข้อที่ 7 ใหญ่นะคะทำข้อ 7 ใหญ่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปต่อกันในแบบฝึกหัดหน้าที่ 33 นะคะ ข้อ 8 วันนี้เราจะยังไม่ทำนะคะ เนื่องจากเดี๋ยวนักเรียนจะเกิดความสับสนนะคะ มันจะค่อนข้างยากนิดนึงในการเรียงประโยคนะคะทีนี้เรามาดูข้อที่ 7 นะคะ เขาบอกว่า read and then write the names นะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อค่ะ เขียนชื่อนะคะ เขียนชื่อของใครนะคะ เดี๋ยวเขาจะบอกนะคะ เขียนชื่อ เขียนคำแปลไว้เลยนะคะ names ตัวนี้แปลว่า ชื่อนะคะ นี่นะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อ เขียนชื่ออะไรนะคะ ทีนี้เขามีบทความมาให้นะคะ มีเนื้อเรื่องมาให้ นักเรียนสังเกตนะคะ มีเนื้อเรื่องมาให้นะคะ แล้วก็มีตำแหน่งของชื่อคนต่างๆ บุคคลต่างๆนะคะ ที่อยู่ตามรูปนะคะ แล้วก็จะมีจานอาหารนะคะของแต่ละคนนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ Kru Nook ไฮไลท์ตรงไหนแสดงว่าอ่านตรงนั้นนะคะ อันดับแรกนะคะ บรรทัดแรกเลย Anna likes hamburgers likes ตัวนี้แปลว่าชอบนะคะแอนนาชอบอะไรคะ ชอบ hamburgers นะคะ แสดงว่าชื่อของแอนนาจะต้องอยู่ตรงไหนคะ แฮมเบอร์เกอร์ใช่ไหมคะ นี่นะคะ เขาก็เอาชื่อแอนนามาใส่ตรงนี้นะคะ นี่ดังตัวอย่างนะคะ ต่อมาค่ะ May has got pizza May has got has got ตัวนี้แปลว่ามีค่ะนะคะเมย์เนี่ยนะคะมีพิซซ่าอยู่ตรงหน้า แสดงว่าหาสิคะไหนพิซซ่า นี่ใช่ไหมคะ นักเรียนก็ใส่ชื่อเมย์ลงไปค่ะ นี่แบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ May is opposite Anna May อยู่ตรงข้ามแอนนาจริงไหมคะ นี่ไงนะคะ จริงค่ะ นี่เขาอยู่ตรงข้ามกันนะคะ แสดงว่าข้อนี้ถูกนะคะ ต่อมาค่ะ Harry doesn't like doesn't like ตัวนี้แปลว่าไม่ชอบค่ะนะคะ like แปลว่าชอบ doesn't เป็นปฏิเสธนะคะ แปลว่าไม่ชอบ Harry ไม่ชอบ ปลาใช่ไหมคะ Harry ไม่ชอบปลา แต่เบนชอบ นี่ค่ะ but ตัวนี้แปลว่าแต่นะคะ fish แปลว่าปลานะคะ แต่เบนเนี่ยนะคะ likes fish แสดงว่าปลาเนี่ยต้องอยู่หน้าของคนที่ชื่ออะไรคะ ชื่อเบนค่ะนะคะ เพราะว่าเบนเนี่ยชอบกินปลานะคะ นักเรียนก็ใส่ชื่อเบนลงไปตรงนี้นะคะได้แล้วนะคะ ต่อมาค่ะ นะคะ แล้วถ้า แฮร์รี่ไม่ชอบปลาแสดงว่าแฮร์รี่ต้องชอบอะไรคะ เหลืออะไรบ้าง ละตรงนี้ไว้ก่อนก็ได้นะคะ มาดูตรงนี้ Mark sits next to Anna next to ตัวนี้แปลว่า ถัดจากค่ะ ถัดจาก ถัดไปนะคะ ถัดจาก ถัดไป แสดงว่า Mark จะต้องนั่งถัดไป ถัดไป นี่ค่ะ ก็คือตรงนี้เลยค่ะ ถัดไปของแอนนานะคะ แสดงว่าชื่อมาร์คก็ต้องอยู่ตรงนี้นะคะ และแน่นอนว่าตรงนี้นะคะ ที่เราบอกไว้ว่าแฮร์รี่ไม่ชอบปลา แสดงว่าแฮร์รี่ชอบไก่นะคะ ก็ใส่คำว่าอะไรคะ ใส่ชื่อแฮร์รี่ลงไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนเช็คคำตอบค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาข้ามกันไปในหน้าที่ 33 เลยค่ะ หน้าที่ 32 เดี๋ยวเราจะทำกันในวันถัดไปนะคะ หน้าที่ 33 นี้นะคะ เขาบอกว่า choose two pictures and complete นะคะ ให้นักเรียนได้เลือกรูปภาพนะคะ เลือกเค้กที่นักเรียนชอบนะคะ เอา Kru Nook เขียนหมายเลขไว้ให้นะคะ ตามหมายเลขเลยนะคะ อันนี้ 1 2 และ 3 ค่ะ มีเค้กอยู่ 3 ชนิดนะคะ แต่ละเค้กแต่ละอันแต่ละชนิดเนี่ยนะคะ มีชื่อที่แตกต่างกันนะคะ ชื่อเค้กก้อนที่ 1 เลยนะคะ เป็นเค้กช็อกโกแลต dream cake นะคะช็อกโกแลต dream cake นั่นก็คือเค้กช็อกโกแลตนั่นเองนะคะ มีราคาเท่าไหร่คะ นักเรียนดูตรงนี้ค่ะ ราคาของเขานะคะ สัญลักษณ์แบบนี้คือ อะไรคะ pound ใช่ไหมคะ หรือปอนด์นะคะ P O อะไรคะ U N D นะคะ pound หรือปอนด์นะคะ Kru Nook จะเขียนไว้ให้นะคะ เป็นยังไงคะ 5.75 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนี่นะคะ ราคาดูไว้ด้วยนะคะ สำคัญเหมือนกันนะ ข้อ 2 ค่ะ Orange Surprise Cake นะคะ Orange Surprise Cake นะคะ อันนี้เป็นเค้กส้มนะคะ มีราคาเหมือนกันเลยค่ะ สกุลเงินเป็น pound นะคะ เป็นอะไรคะ 3 pound และอะไรต่อคะ ข้างหลังคุณนุกบอกแล้วใช่ไหมคะ ว่าให้อ่านเป็นตัวเลขไปเลยนะคะ 3 pound 30 30 คือ 30 นะคะ ทีนี้ต่อมาข้อ 3 นะคะ เป็น strawberry sweet cake นะคะ เป็นเค้ก strawberry นะคะ เช่นเดียวกันสกุลเงินในทุกๆข้อนี้นะคะ เป็น pound ทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้เป็น 8 pound นะคะ 8 pound นะคะ ทีนี้นักเรียนดูนะคะ ในตรงนี้ค่ะนะคะ อันนี้ค่ะเราจะต้องเขียนชื่อเค้กที่เราชอบนะคะ อันนี้แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ My favorite cake is the จุดๆ favorite ตัวนี้ค่ะ แปลว่า ชื่นชอบนะคะ ค่ะ เค้กที่ฉันชื่นชอบคืออะไรคะ อันนี้นักเรียนเลือกได้ตามใจเลยนะคะ อย่างสมมุติ Kru Nook ทำให้ดูเป็นตัวอย่าง Kru Nook เนี่ยชอบทานเค้กช็อกโกแลตนะคะ Kru Nook ก็จะเขียนว่า chocolate dream cake นะคะ เขียนชื่อเค้กลงไปเลยนะคะ นักเรียนก็เขียนชื่อเค้กที่นักเรียนชอบนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเหมือนครูนะคะ นะคะ chocolate dream cake นะคะ ประโยคต่อมานะคะนี่นะคะ มีคำว่าเค้กมาให้แล้วนะคะ ลบออกนะคะ Kru Nook เผลอไปใส่นะคะ ประโยคต่อมาคือ because I like จุดๆ because ตัวนี้นะคะ แปลว่าเพราะว่านะคะ เพราะอะไรนะคะ เป็นการบอกเหตุผลนะคะ ที่เราชื่นชอบเค้กตัวนี้เนี่ยนะคะ ว่าเราเนี่ยชอบนะคะ เพราะฉันชอบอะไรคะ ถ้าเราชอบช็อกโกแลตเค้กเนี่ย แสดงว่าเราก็ต้องชอบช็อกโกแลตใช่ไหมคะ ถ้าสมมุตินักเรียนชอบเค้กส้ม นักเรียนก็ต้องเขียนว่า เพราะว่าฉันชอบส้มใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนชอบเค้กสตรอเบอรี่ ก็ต้องเขียนว่าเพราะฉันชอบสตรอเบอรี่แบบนี้นะคะ แต่ Kru Nook ชอบช็อกโกแลตนะคะ Kru Nook ก็เขียนลงไปเลยค่ะ นี่แบบนี้นะคะ it ต่อมาค่ะ it cost นะคะ cost ตัวนี้แปลว่า ราคาค่ะ มันราคา ราคาเท่าไหร่คะ นักเรียนก็เขียนค่ะ ของ Kru Nook เนี่ยนะคะ มีราคา 5 pounds 75 นะคะ 5.75 นะคะ pound นักเรียนก็เขียนลงไปเลยค่ะ นะคะ ของ Kru Nook 5.75 ของเด็กๆเท่าไหร่ นักเรียนเขียนตามเค้กที่ชอบนะคะ ต่อมาค่ะ it is cheap แล้วก็ expensive cheap แปลว่าราคาอะไรคะ ถูก expensive แปลว่าแพง เค้กที่นักเรียนได้เลือกมาเนี่ย นักเรียนคิดว่ามันมีราคาถูกหรือราคาแพงคะ ไหมคะ สำหรับนักเรียนนะคะ คิดว่ามันถูกหรือมันแพง ถ้าใครเลือกเค้กสตรอเบอรี่แน่นอนว่ามันแพงสุดเลยก็ต้องเลือก expensive ใช่ไหมคะ ใครเลือกเค้กส้มก็ต้องบอกว่ามันถูก เพราะว่ามันถูกที่สุดนะคะ เราจะเรียงตามราคาความแพงความถูกนะคะ อย่าง Kru Nook 5.75 เนี่ยนะคะ ก็ยังคิดว่ามันยังแพงอยู่ค่ะ เพราะว่าเค้กส้มเนี่ยถูกกว่านะคะ Kru Nook ก็วงค่ะ นักเรียนก็วงเลือกแบบนี้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ ประโยคถัดมา I don't like the จุดๆ cake นักเรียนก็ต้องบอกเค้กที่นักเรียนไม่ชอบด้วยค่ะนะคะ Kru Nook เนี่ยคิดว่า Kru Nook ไม่ชอบเค้กส้มค่ะนะคะ Kru Nook ชอบช็อกโกแลตนะคะ เพราะว่ามันมีความขมๆนิดๆนะคะ อ่ะ ก็ใส่ชื่อเค้กที่นักเรียนไม่ชอบลงไปนะคะ Kru Nook ไม่ชอบเค้กส้มค่ะ orange surprise cake นะคะ เขามีคำว่าเค้กมาให้แล้วนะคะ นักเรียนใส่แค่ชื่อของเขาลงไปนะคะ นี่นะคะ orange surprise cake นะคะ ต่อมา because อีกแล้วค่ะ เจอคำว่า because แปลว่าเพราะนะคะ เพราะ I don't like เพราะไม่ชอบอะไรคะ Kru Nook ไม่ชอบผลไม้ค่ะนักเรียนเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลยนะคะ ไม่ทานผลไม้ เพราะว่าไม่ชอบ orange ค่ะ ไม่ชอบส้มนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ it costs cost ตัวนี้แปลว่าราคาค่ะ มีราคาเท่าไหร่คะเค้กส้มของ Kru Nook เนี่ย £3.30 นะคะ 3.30 นะคะ 3.30 pound นะคะ ต่อมา it is cheap แล้วก็ expensive มันแพงหรือมันถูกคะ มันมีราคาถูกเห็นไหมคะ เพราะว่ามันถูกที่สุดเลย นักเรียนก็วงค่ะ วงคำว่าอะไรคะ cheap นะคะ ที่แปลว่าถูกนะคะ ตรงนี้เนี่ยนะคะ ให้ทำตามความชอบนะคะ ตามความชอบของนักเรียนนะคะ อาจจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละคนนะคะทีนี้นักเรียนเช็คคำตอบอีกหนึ่งรอบค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ